วิธี เปลี่ยนซีลปั๊มน้ำอัตโนมัติให้เราขันน็อตสี่ตัวนี้ออกครับขันน็อตสี่ตัวนี้ออก แล้วก็เอาฝาออกงัดเอาฝาออกครับแล้วค่อยเอาออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะเข้าสนิมนะครับขึ้นสนิมเราก็มาทำความสะอาดสนิมเลยครับเราเสียบปลั๊กเลยครับ อ่า เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กนะเสียบปลั๊กตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ไม่มีปลั๊กแต่เราก็ต้อง ต้องระวังหน่อยนะครับเนี่ยระวังหน่อย เสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยจะหมุนปุ๊บ เราก็หา เนี่ยให้ ให้มันหมุน ให้ให้หมุนแล้วครับให้ปั๊มน้ำหมุนเราก็ต้องมาทำความสะอาดตัวนี้ครับตรงแกนตัวนี้ครับ ทำความสะอาดแกนตัวนี้ แกนเอาไปเลื่อยหรือกระดาษทรายก็ได้ครับ ขัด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 ตัวนี้ ให้สะอาดเลยแล้วก็ถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กออกปุ๊บอืม ทีนี้เราก็ใช้ไขควงหรืออะไร ก็ได้ครับงัดขึ้นมาเอามือเดียวนะครับ นี่ครับงัดขึ้นมาปุ๊บ หมุนทั้งสองข้างครับ นี่ครับง่ายครับง่ายง่ายนะครับ นะครับจะออกมาแล้วจะมีกิ๊บล็อกตัวนี้แล้วก็ถอดกิ๊บล็อกออก แหวนล็อกตัวนี้ กิ๊บล็อกตัวนี้แล้วก็ถอดออกแล้วก็เอาสีขึ้นมาเลยครับง่ายครับ